สำหรับตอนนี้วันนี้ก็ที่บันทึกนี้ก็ยังนั่งอยู่ที่บ้านของลระพีเลขกุลรูปสาวซึ่งให้การรับรองเป็นอย่างดีขอย้อนเขาบวติการเดินทางมานี่ <c oughs> วันที่23เมษายน2521ออกจากอำเภอทุ่งสงตั้งใจจะ มาหัดใหญ่คือพักที่หัดใหญ่ก่อนแต่ก็คิดว่าถ้าพักที่หัดใหญ่ได้มายลาการเดินทางมันก็จะยาวเกินไปหากลับไปจะเป็นพักที่หลังสวนเกรงว่าจะค่าคนี่จะดึกดิงนั้นจะได้เปลี่ยนแผนจากการเอาที่สามแทนที่จะพักหัดใหญ่าพักที่สงขลา ก็เป็นการเดินทางทางมาบ้านะพีเลขกุลที่จังหวัดยะลาเจ้าของบ้านนั้นสองคือท่านคุณหมอบุญยสิทธิ์และก็ะพีเลขกุลรูกรักทางสองเป็นคนดีมากจัดสถานที่ไวโอโทงการเดินมาก็รู้สึกมาด้วยความสะดวกเทีงระยะทางมีการสนใจกันนิดหน่อย สำหรับผู้ควบคุมรถคือคุณเมย์คุณสมบูรณ์เอียงสมนึกทั้งนี้มีแล้วก็วิวัฒนวิชัยและตาทีแล้วก็จาจาจ่าสิบเอกของกองบัญชาการทหารสูงสุดทั้งคุมนรถแลนทั้งหมดนี้เป็นเจ้าหน้าที่ในการควบคุมรถโดยเฉพาะเอียง เป็นเจ้าหน้าที่เป็นในช่างใหญ่สำหรับแก้ไขรถเวลาที่ไขข้องถ้าสิ่งใดที่ไปเกินวิสัยของเธอเธอเก่งมากจัดว่ามีสมรรถภาพมากในเรื่องนี้สำหรับผู้หนนวยการในการดูรถก็คือไม่มีภารก,กิจมากในเรื่องนี้เจ้าหน้าที่การครั้งก็ได้แก่สมบูรณ์เวสารชานน์ เป็นคนรับผิดชอบในการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับเงินทองทั้งหมดปรากฏว่าคนทุกคนต่างรับผิดชอบกันเต็มกำลังน่าสรรเสริญและเวลาลูกทุกคนก็เช่นเดียวกันต่างรับภาระหน้าที่อยู่ในวาดอย่างดีพ่อดีใจมากแต่อาจจะมีคนบางคนใช้จริยาใช้ปากที่ไม่สมควรอาจจะมีหลงเหลือมาบ้าง จะมีใครรืบ้างพ่อก็ไม่ทราบแต่ขอเตือนไว้ว่าจะไปที่ไหนก็ตามภาระใดๆที่เราไม่มีส่วนจะเกี่ยวข้องอย่างงานด้านเทคนิคเรื่องรถเรื่องรานี่ถ้าเราไม่เป็นปล่อยให้เจ้าหน้าที่เข้าใจการไปตามเรื่องอย่าไปยุ่งกับเขาจะเป็นการทําลายกําลังใจพ่อเองถึงแม้ว่าจะจัดว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้นําทาง ทาง,งานจะพาะกิจทุกอย่างพ่อมาอยู่กับเขาปล่อยตามความสามารถไม่เชนั้นเขาจะเสียกำลังใจเดินทางจากอำเภอทุ่งสงก่อนจะเดินทางออกมาก็ปรากฏว่าท้าวเวสุวรรณหรือว่าโรงเกลมเข้าชายคนหนึ่งแล้วต่อมาท้าวมหาพรหมแล้วต่อมาท่านหนึ่งเรียกว่าเจ้าคอเสือแต่ความจริงไม่ใช่เป็นเทวดา นี่นาว่าเจ้าพอเสือเข,เข้ามาเข้าท่งเ็รารู้สึกว่าท่าทางการเข้าทรงเจอว่าเขาหลอกเขาลวงไม่ได้เพราะมันเขาไม่ได้ทรัพย์ไม่ได้สินเลยอ่อนอย่างหนักการทรงมีคนเลื่อมใสามากท่านเจ้าของโูดร่างกายผู้ทรงก็ไม่ได้สินจ้างรางวัลเสียกายงานที่จะพึงได้สำหรับตนแต่ว่าน้ำใจเป็นกุศลยอมทำให้ เรื่องการทรงนี้พ่อก็ไม่แปลกใจเราจะมาว่ากันไปถึงว่าเขตอำเภอทุ่งสงหรือว่าบ้านเหนือคลองอำเภอพร,ระแสงอำเภอฉว่างอำเภอเวียงสะดินแดนส่วนนี้เป็นดินแดนประวัติศาสตร์ที่เราทราบกันมาแล้ว ว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงโดยเฉพาะอย่างย,ยิงย่งรวมคนครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์ธานีเป็นเมืองที่น่าหนักใจมากแล้วเวลานี้กระบ,บี่กับพังงาก็เริ่มงานอีกแล้วมาตรังและพัทลุงก็ยุ่งเหมือนกันยันมาจังหวัดสงขลาก็น่าคิดอันไปทีดูียทีจังหวัดยะลา สจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสที่เราจะต้องผ่านย่านอำเภอเบต,ง,ตงก็เช่นเดียวกันรื่องความในเรื่องยุ่งทังหลายเ่เหล่านี้นั้นเพราะความไม่เข้าใจกันเมืองนครศรีธรรมราชเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่มีสำคัญมีความสำคัญเพราะว่าในสมัยพระเจ้ารามคำแหงนั้นท่านยึดได้ถึงสิงคโปร์ เนื้อแท้จริงๆแล้วท่านไม่ได้ตีไปถึงสิงคโปร์ท่านตีเข้ามายึดครองนาซีน,นครศรีธรรมราชเมืองเดียวเท่านั้นท่านก็ได้ไปถึงสิงคโปร์จะเห็นว่านับตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีลงมาถึงสิงคโปร์ในเวลานั้นทุกเมืองในเขตนั้นทั้งหมดเป็นเขตของจังหวัดนครศรีธรรมราช ็จัดว่าเป็นประเทศที่มีมหาอำนาจไม่น้อยแล้วก็มีทรัพยากรมากความจริงภาคใต้คนภาคใต้ไม่จนเหมือนคนภาคเหนือหรือภาคกลางภาคอีสานทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเดินไปที่ไหนไมันก็เป็นเงินเป็นทองทำการรับจ้างกันขุดดินวันราคาทั้งวันละหกสิบบาท บ้านเราถ้าจ้างสามสิบบาทเราก็พอใจแต่ที่นี่ธรรมดาธรรมดาเขาจ้างกันแล้ววันละหกสิบบาทแต่ว่าท่านผู้ทำก็ต้องคิดทำนิดนิด,นดหน่อยหน่อยเพราะเงินมีใช้มีสอยท่านก็หยุดแล้วไม่มีถ้าไม่มีเงินจะใช้ก็ทำใหม่อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่หาเงินง่ายในสมัยที่พ่อเป็นเด็ก สภาพของคนไทยส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้ก้าถือว่านราน,นอนอยู่บนกองเงินกองทองจะหามอะไรก็หาได้สำหรับเมืองนครศรีธรรมราชนี้ท่านกล่าวว่าชาวปาตรีบุตรขรามยาิครองไว้ก่อนในสมัยก่อนโน้นน่ากว่าคนจะเป็นก่อนพุทธกาล ในระยะช่วงหนึ่งจึงมีนามว่าชาวปาตลีบุตรอยู่ที่นครศรีธรรมราชแล้วก็มีอนณาเขตไปถึงจังหวัดภูเก็ตที่รู้นี่ไม่ใช่นังสีเราไปเดินเล่นอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตก็มีผีมาคุยให้ฟังนี่เขาเรียกกันว่าประวัติศาสตร์ผีแต่นครศรีธรรมราชนี้ก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์อีกอันหนึ่งคือเมื่อพระราชการที่หนึ่ง สมเด็จพระยาเจ้าสมเด็จเจ้าบามหากตรศึกเมื่อยึดอำนาจอะไรละ่ะกรุงธนบุรีได้แล้วจับพระเจ้าตากสินลงพระชนเพื่อะหารชีวิตข่าตายง่ายๆไม่อยากนักเพราะคำสั่งเขาวอกเขาปร,ป,รปรากฏว่าข่าวพระเจ้าตากสินที่วงคตราะถูกราชการที่หนึ่ง คือสมเร็จพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกสร้างประหารก็ในช่วงระยะเวลาคืนนั้นก็ปรากฏว่าปีศาจเขาไม่เจ้าตากสินมาปรากฏที่เมืองปากท่อเพือในเขตราชบุรีอำเภอปากท่อหลังจากนั้นอยู่ที่ปากท่อพอสมควร ปีศาจเขาไว้เจ้าป่าตากสินถ้ามีสภาพเป็นพระก็มาปรากฏขึ้นในนเขตนครศรีธรรมราชจำบรรษายอยู่เลยทำถ้ำพรมนะอะไรพรมก็ไม่รู้มหาพรมก็หรือไม่รู้ก็พรมๆก็แล้วกันเลยน้ำตกพรมไปหน่อยหนึ่งในที่นั้นมีถม้ำแล้วก็มีกระท่อมอยู่ข้างหน้า เป็นบริเวณที่เงียบสงัดสมัยนั้นเป็นป่าชัดยากกับการเดินเข้าไปถึงเป็นที่สงัดไม่ล่อตาคนก็ต้องคิดปรากฏว่าปีศา,าจไปเจ้าตากศิลนีนศักดิธิ์มีเนื้อมีหนังเหมือนกับคนธรรมดาแต่ว่าจะใครไปถามนะว่าพระพุทธยอดฟ้าแทงข้าแบบไหนที่ในตายแบบนั้น อันนี้ต้องเขาก็ยับกันนิดหนึ่งเพื่อความเข้าใจที่เขียนไม่แล้วว่าพระเจ้าตากสินกับพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกไม่มีใครเป็นขบฏแล้วก็ไม่มีใครตายข่าวนี้มาจากผีเขาพระเจ้าตากสินแล้วก็ผีเขาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกที่เรียกว่าผีก็เพราะว่าคนเอ็นมองมาเขยเห็นนี่ เวลาที่ท่านมาบอกจะไปหาว่าพ่อเข้าชานสมาบัิจะคิดว่าพ่อเป็นคนมีตาทิพย์ท่านมาท่าน,สนแสดงตัวให้ปรากฏเราจึงเห็นเวลาท่าน,สนแสดงตัวให้ปรากฏก็เห็นชัดเล่ากันไว้สังหน่อยจะต้องไม่ต้องไปหาหนังสือฉบับนั้นอ่านมันเป็นประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญ วันหนึ่งพระเจ้าเต่สินทรงสมเด็จประทับอยู่ในห้องเจริญพระกรรมฐานเวลานั้นเป็นเวลากลางวันโรงทรงฉลองพระองค์ขาวเพื่อนุ่งผ้าขาวห่มสบายเฉียงขาวมีคำสั่งให้เจ้าพนักงานไปตามจะสมเด็จเจ้าพยามาหากษัตริ์ศิกคื์ที่พระพุทธยอดฟ้าจุลาโลก เวลานั้นมีตำแหน่งคล้ายๆมหาอุปราชเข้ามาเฝ้าเพราะว่าบรรดาศักดิ์สมเด็จเจ้าพญานี่มีสิทธิ์จะสั่งฆ่าคนได้ก่อนกราบทูลมีอำนาจคล้ายๆพระมหากษัตริย์ถ้ามีบางอย่างที่ต้องผ่านพระมหากษัตริย์แต่งานที่จะสั่งสร้างประหารชีวิตคนนั้นทำได้ทันที เป็นอันว่าพระเจ้าตากสินเมื่อสั่งให้พระพุทธยอดฟ้ามาเฝ้าเป็นเพื่อนเก่ากันสั่งได้ว่าให้แต่งชุดรบให้ครบถ้วนและขัดดาบมาด้วยพระพุทธยอดฟ้าได้ฟังก็ตกใจว่าเอ๊ะนี่อาการข่าวคราว,าวทั้งหลายมันก็เงียบนี่สงครามอาจจะเกิดขึ้นที่ไหนพระองค์จะได้สั่งแบบนี้พระอาศัยความจงรักภักดีของสมเด็จเจ้าพัญญัมมหาราชศึก ที่มีกับพระเจ้าตากสินมหาราชทาั้งท่านที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ยอมรับนับถือเคารพความจริงคนโบราณเนีเขามีความกระตัโยูรู้คุณเมื่อมาถึงแล้วก็เห็นว่าพระเจ้าตากสินเสด็จประทับอยู่พระองค์เดียวตกใจเห็นว่าคุณจะไปชมอมาลมาขดรายการชั้นผู้ใหญ่ทั้งหมดแต่ไม่มีใครเลยพระพุทยธยอดฟ้าจุลาโลกเห็นว่าเป็นการไม่สมควร ดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระทับอยู่แต่พระองค์เดียวแล้วตัวเองจะขัดดาบกัมาอย่างนั้นไม่เป็นการสมควรอย่างยิ่งยิงถอยหลังไปทําท่าจะถอดดาบถอดดาบออกทั้งฝกักไม่จะถอดเฉพาะคมออกมาขยับจะขยับ,จเ,บออเจ้าดาบออกพอดีก็เจ้าตากสินมหาราชถึงข้าพอดีพ่อไม่ขอใช้ราชาศัพท์ เฮงแต่บ่านในใครด้วงเลยเออเข้ามาสิเอาดาบเข้ามาด้วยอย่าออกพระพุทธสมเดจ็จจริยาามหากาัสัตว์ศึกก็หมอบเข้าคลายเข้าไปเฝ้านี่ก็ถอดดาบออกวางไว้หากอยู่ใกล้ประตูโตก็คลายเข้าไปพระเจ้าแต่สินมหาราชจ,จะมีพระราชดำรัสตัดว่าด้วงเอาดาบเข้ามาใกล้ สมเด็จเจวียามหา,ากษัตริย์ศึกจึงได้มือกระทุ่งดาบออกไปสันนอกประตูเลยแล้วก็มีหญิงคนหนึ่งมาเก็บดาบไปเมื่อเข้าไปใกล้ไม่มีใครพระเจ้าต่างสินมหาราชก็ตัดถามมัด้วงอยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินไหมเจ้าเจญียสมเด็จเจวียามหา,ากษัตริย์ศิกก็กราบทูลว่าไม่เคยคิดเลยพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าตาสิงก็บอกว่าดวงไม่ได้หรอกนะดวงจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินเพราะว่ามันมีความจำเป็นมากดวงก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าฉัน,น่ะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ยากจนที่สุดไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีทรัพย์ไม่มีสินเพราะว่าการเป็นพระเจ้าแผ่นดินฉันไม่เสืบเชื้อสายมาทรัพย์สินนั้งหลายมันก็ไม่มี เวลานี้ฉันเป็นหนี้ใครกานไม่ได้ให้เบีย้ยวัดเกินปีเขามากเงินที่เราจะใช้กันก่าจริงการปกครองปกครองประเทศนี่มันใช้เงินมากจริงๆก็ต้องจูเกเจ้าสัวเข้ามาจากเมืองจีนนี่อีกไม่ช้าเขาจะมารับเงินเก่าพร้อมกระดกเบีย้ยแล้วก็ให้เรากู้ใหม่การรับเงินเก่าเพียงแค่ต้นทุนเราก็ไม่มีให้เขาแล้ว ให้เขาไม่พอแล้วแถมดอกเบีย้ยอีกฉันจะเอาที่ไหนแล้พวกขาก้าราชการของเราก็ไม่ได้จ่ายกันรบราค่าฟันทำงานกันหนักทันเป็นหนี้เขามากเวลานี้เขมรเขาหมดคิดทรยศด,ด้วงจงยกทัพไปที่เขมรแล้วก็ลูกชายฉันไปด้วยถ้าหากว่าถ้ายึดเขมรได้ลูกชายของฉันอย่าเข้ามาเลยให้ครองอยู่ที่เขมร ได้กลับเข้ามาที่นี่ด้วงจงมายึดธนครฉันจะทําเป็นฉันจะบวชพระทาเป็นบ้าแล้วก็ด้วงก็กําจัดฉันออกจากราชสมบัติเท่านั้นก็พอในที่สุดในเมื่อฉันพ้นอำนาจาำนาจตาแหน่งจากพระมหากษัตริย์แล้วก็ด้วงไม่ใช่เป็นคนรับโอนเพราะโยนด้วงยึดอำนาจได้ล้มกษัตริย์ไปไอ้นี่เก่าทั้งหลายก็เป็นวันเลิกกันเพราะด้วงมาดีิกู นี่พูดกันเพียงเท่านี้ก็พอรู้เป็นอันว่านโยบายนี้ทั้งหมดเป็นไปตามพระราชประสงค์แต่ว่าผิดพระราชประสองค์ยุ่หน่อยเดียวที่ไปตีขเขมงเ่านั้นไม่ทันจะจบพรายาสันที่อยู่ในทางนี้เกิดขบวดขึ้นมาเชียจริงๆจ,จับพระเจ้าตากสินแล้วก็ยึดอำนาจจะประกาศตนเป็นกษัตริย์ ต่อมาพญาไรไม่ทราบอยู่ที่นครราจะสีม,มาเป็นหล้านชายพระพุทธยอดฟ้าอยู่หลานโลกยกทัพเข้าไปจับพระพญาสันบุรีเมื่อพุทธยอดฟ้าทราบเรื่องยุ่งอย่างนี้ก็จําจเป็นองยกทัพกลับนี่ไอคนที่มันไม่รู้จักพอมันเป็นอย่างนี้ การเข้าไปจับพระเจ้าตากสินมหาราชนั้นความจริงมันเป็นนโยบายที่ตกลงกันระหว่างพระเจ้าตากสินกับพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกถ้าหากว่าไม่ตกลงกันจริงๆแล้วไม่ตกลงกัไว้ก่อนคนอย่างพระเจ้าตากสินยังมีพิมือแล้วก็ยังมีคนที่มีความจงรักภัก,ภกดีอยู่มากพระราชาอยู่ที่ไหนก็มีหน่วยรักษาพระองค์ที่นั่น ถ้าไม่เป็นเรื่องตกลงกันแล้วก็จับกันไม่ได้ยังไงยังไงก็แหลกในที่สุดพยาสัน,นั่นนะจะต้องตายในการที่เข้าไปจับง่ายๆนี่ต้องมีความรู้สึกว่าต้องมีอะไรกันอยู่ก่อนและเมาตอนหนึ่งที่คนคิดว่าพระเจ้าตากสิลนั่นบ้าเอาพระเข้ามาบังคับให้พระไวัยแต่ความจริงเรื่องมันเป็นอย่างนี้ตามที่ท่านเล่าสู่กันฟัง พระที่กระทำความผิดให้ไปนำตัวเข้ามาในพระราชฐานแลว้วก็เก็บพระไว้ในที่ลับเอานักโทษที่เอามากโกนหัวและวเคยนุ่งผเหลืองแลว้วก็เค้นให้ประชาชนดูบอกว่านี่แม้แต่พระทำความผิดยังต้องถูกลงโทษถ้าพู้ประชาชนหลายที่ไม่เห็พระมีความผิดจะต้องตาย ใหข่าวนี้ก็ลือไปหาว่าพระเจ้าตางสินบ้าเคี่ยงกันทั้งพระกระทั้งเจา้าอันนี้เป็นอาการที่สแสดงออกให้คนก็คิดว่าพระองค์เสียพระสติจริงๆต่อมามเมื่อพยาสันเข้าไปจับจึงได้จับได้ง่ายตามนโยบายแล้วก็ไปขังไว้ที่วัดราขังในที่สุดพญาสันมุรีก็ก,กำเริบไม่รู้เรื่องความเป็นจริง ยายึดอำนาจครองแผ่นดินเสียเลยจะไม่ยอมให้แผ่นดินกับใครทั้งหมดนั่นเก่งมากในที่สุดความโลภยงฆ่าคนชั่วคือพยาสันบุรีก็ต้องตายเมื่อสมเด็จพระพุทธยอดฟ,ฟ้าจุลาโลกเห็นบ้านเมืองยุ่งเยิงผิดไปแบบนั้นก็ต้องยกทัพกลับมาถึงที่วัดสเกตพักทัพอยู่สะเกตเดิมทีชื่อวัดสแก พักทับอยู่นั้นมีอันนายทหารชั้นผู้ใหญ่ไปเชิญขึ้นครองราชเพราะรู้สึกว่าพระเจ้าตากสินก็บ้าเสร็จแล้วพอยาสันบุรีคิดกบฏทยยศถูกจับได้โพธยอดฟาจึงทรงอะไรเขาเรียกว่าสระผมที่นั่นนะสระเกาสระเกตสระเกตสะเกาคือสระผมแต่งตัวอาบน้ำที่นั่นเสร็จแล้วจึงเด็กเข้ามาถึงกรงทนบุรี วัดนั้นจึงมีนามหมาว่าวัดสักเกตในเข้ามาเถลิงลาดพิจารณาความผิดเขาไม่เจ้าตากสินว่าบ้าใบากระทำความชั่วเคียนตีก็ทั้งพระจึงได้สั่งประหารชีวิตการประหารชีวิตพระราชาสมัยนั้นเขาใส่กระสอบทุกได้ทอนจัน เดิมดีเดียวเขาจะต้องการนักโทษที่ถึงประหารชีวิตเอาตายแทนใส่กระสอบออกไปจากที่รับจะรู้ว่าใครเป็นใครเลยก็ทุบให้ตายศพก็โยนฝังไปมันก็หมดเรื่องแต่ว่ามีคนคนหนึ่งที่มีความจงรักพักดีแด่พระเจ้าตากสินมหาราชเป็นราชวันลบว่าเล็กถูกกลายชิดขออาสาตายแทน ในที่สุดคนนั้นก็จําเป็นจะต้องตายเพราะไม่ตายเดี๋ยวปากแกมากแกพูดไปว่าเรื่องฆ่ากันไม่เป็นความจริงมันจะยุ่งในที่สุดก็ต้องฆ่าเอาแกใสก่กระสอบไปแทนฆ่าแล้วพระเจ้าตากสินมหาราชอาศัยพระพุทธยอดฟ้าจุลาโลกเวลากลางคืนใช้ขบวนห้อมล้อมกันไปใช้ภาณะบรรทุกไปเอาไปเก็บไว้ที่ปากทอ่อ เพื่อฐานที่ตรงนั้นสร้างไปก่อนแล้วเรียบร้อยถ้าคิดปากท่อพอสมควรต่อมาพระเจ้าต่างสินมหาราชคิดว่าที่ตรงนี้ไม่ลี้ลับอาจจะมีคนรู้เห็นได้สมัยนั้นมันก็เป็นป่าพอสมควร,รยิงขยับขยายไปที่นครศรีธรรมราชไปเลยแม่น้ำไปเลยน้ำตกอะไรพรมก็มัสาบชื่อพร้มก็เลยกัน น้ำตกพรมเลยเข้าไปเป็นป่าชัดเวลานี้เข้าไปยังรู้สึกสงัดสงัดมันยังเป็นป่าเป็นที่รับจริงๆเวลานั้นถือว่าเป็นป่าดงดิบแล้วก็เป็นถ้ำเล็กๆไม่ทีไม่มีใครไฟเป็นอันว่าพระเจ้าตากสินมหาราชจะต้องตายเพราะเพราะกระลับสั่งเท่านั้นไม่ได้ตายเพราะการถูกฆ่า ด้วนั้นว่าเรื่องราวทั้นหลายเหล่านี้ทราบมาจากผีลูกรักจริงไม่จริงเพียงใดก็ช่างต่อมาพระเจ้าต่อมาข่าวว่าพระเจ้าตาศสินชินทินสีบงคตเพราะพระพุทธยอดฟ้าจยูลาโลกสั่งประหารชีวิตต่อมาพระพุทธยอดฟ้าได้เรียกลูกชายสองคนความคิดนี้ทั้งหมดแม้แต่ลูกก็ยังไม่รู้ น,นียก็มาถามว่าจะรับเหตุการณ์ด้วยหรือว่ายัางไงลูกชายทั้งสองคนก็บอกว่าเมื่อพ่อตายก็ขอตามตายไปด้วยฉะนั้นวัตถิยอดฝ้ายจัดสั่งตัดสินประหารชีวิตโดยตัดว่าฆ่าโบแล้วจงอย่าไว้ใหญ่จะเป็นภัยทีหลังสั่งประหารชีวิตแต่ไม่ทราบว่าใครตายแทนสองคนนั้นพอตายก็ปรากฏว่ามาโผล่ขึ้นในนครศรีธรรมราช ผีสองคนมาโผล่ขึ้นในคนครศรีธรรมราชเป็นผีมีเนื้อคนหนึ่งเปลี่ยนชื่อใหม่ชื่อว่าอะไรไม่บอกที่ไม่บอกไม่อยากบอกเป็นได้รับรายการอยู่ที่นครศรีธรรมราชเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งเป็นพ่อค้าไทยค้าเรือสำเภาติดต่อกับต่างประเทศนี่สำหรับเรื่องราวที่เราผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองนครศรีธรรมราชในเขตนี้ก็ยังมีเมืองสําคัญอีกสองเมืองสามจุดเพื่อเมืองเดียวแต่ว่าตั้งเป็นสามจุดที่เรียกว่าเมืองคนชิงซึ่งอยู่ในเขาปรากฏว่าเมืองคนชิงนี้มีลําน้ําเล็ดลอดตลอดกันเข้าไปถึงตามลําดับมีจุดเป็นที่อาศัยใหญ่ๆสองจุดเป็นเมืองเกา่ามีทรัพยากรมาก เมืองคุจริงนี้เดิมทีเดียวเจ็กมายึดอยู่แก่ตั้งแบรคารบ้านเรือนคล้ายๆพระราชฐานแต่เวลานี้เราเข้ากันไปไม่ได้เพราะคุณจริงกลายเป็นคุนชังเพราะว่าคุณจิตจงจิตแกยอยู่ที่นั่นแกควบคุมกําลังทหารพิเศษของแก่ไว้ใครเข้าไปไม่ได้ถือว่าเป็นเมืองพิเศษ สำหรับเมืองคุณชิงนี้มาพูดแลงก็น่าคิดว่าทัพภาคสี่ตามข่าวนองเสือพิมพ์เขาบอกว่ายึดเมืองคุณชิงได้แต่ในที่สุดกลับมาใหม่กลายเป็นคุณชิงที่มีความเข้มแข็งในการต่อต้านก็เลยไม่ทราบว่าข่าวนั้นใครเป็นคนให้ออกไปใครจะผิดใครจะถูกอันนี้ไม่รู้น้องเสือพิมพ์ประคมข่าวกในสมัยนั้นบอกว่าคุณชิงแตกแล้ว องทับผ้าสีได้แล้วคอหนังเข้าทำการตมตีนคุณชิงยับเยินคนที่อยู่ในนั้นทั้งหมดต้องหนีร่นไปอยู่ที่อื่นแต่ข่าวนั้นอาจจะเป็นความจริงแต่ว่าการตีคุณชิงแตกไม่ยึดคุณทิงไม่จริงไม่ยึดคุณชิงไว้คุณชิงก็ต้องกลับมีอำนาจใหม่เช่นเดียวกับผูผานสมัยที่ยุตเิลป์ินนำกำลังเข้าไปสามกองร้อยตีผูผาน ราบตั้งแต่ต้นจนปลายแต่ในที่สุดไม่ทราบว่าใครสั่งถอนกำลังทหารเป็นว่าภูพานก็เกลยกลายเป็นภูอันตาพานใหม่และเป็นภูอันตาพานที่มีกำลังแข็งแกร่งกว่าเก่ามากเป็นการยากกับการปราบราบอราบรรดาลูกรักทังหลายเหตุทั้งหลายเรานี้ฟังแล้วก็จงจำจำไว้ด้วยช่วยเก่งคิด ว่าเรื่องประวัติศาสตร์ต่างๆที่พ่อกล่าวมานี้อย่าไปยืนยันอย่าไปโต้เถียงกับเขาเพราะเราได้มาจากคนที่ไม่มีเนื้อไม่มีหนังดีไม่ดีก็ยังหาว่าบรรดาลูกรักของพ่อทั้งหมดเป็นคนบ้าคนหลังจะไม่เกิดประโยชน์โทษที่จะพึงมีนั่นก็คือความเดือดร้อนเพราะการต่อรอต่อเถียงการทะเลาะซึ่งกันและกัน พ่อมองมองดูเวลาที่ให้ไวแล้วนั้น28นาทีมันก็หมดแต่เพียงทานี้สำหรับเรื่องราวของเทปน้าน,นี้ก็ยุด,ดิไว้แต่เพียงทานี้ขอความสุขสวัสดีจะมีแต่ลดกรักทุกคนสวัสดี